สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวางผังบ้าน เราจะวางผังบ้านอย่างไรให้ลมแดดฝนไม่เกลียดบ้านคุณ การที่ลมแดดและฝนเป็นมิตรกับเรานะครับก็จะช่วยให้บ้านของเรานั้นสงบร่มเย็นร่มรื่นตลอดทั้งปีนั่นเอง แต่ก่อนที่ไปฟังคำตอบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Living of Things รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใคร ประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าเส้นศูนย์สูตร เราจะมีอุณหภูมิที่เป็นอากาศอบอุ่น อากาศร้อนตลอดทั้งปี รวมถึงมีปริมาณแสงแดดตลอดทั้งปี โดยเฉพาะทิศใต้และทิศตะวันตก หลายๆท่านหลีกเลี่ยงทิศนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีปริมาณแสงแดด แล้วก็ปริมาณความร้อนเนี่ยสูง แต่ถ้าใครเข้าใจนะครับ เราก็สามารถวางผังบ้านเนี่ย โดยนำในส่วนห้องน้ำลานซักล้าง หรือว่าพื้นที่ครัวเนี่ยไปวางไว้หรือว่าจัดผังไว้ในทิศใต้หรือทิศตะวันตกเนี่ย ก็จะกลับกลายเป็นเราได้ประโยชน์จากแสงแดดในการที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงลดปริมาณความชื้นที่เกิดขึ้นในห้องน้ำได้อีกด้วย เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อม โดยที่เรารู้ว่าทิศทางแต่ละทิศนำมาซึ่งลมแดดฝนแบบไหนเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดผัง วางบ้านวางที่อยู่อาศัยได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ก็ช่วยให้บ้านของเรานั้นร่มเย็นนะครับ แล้วก็อยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขนั่นเอง คราวนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีลมมรสุมมีทิศทางแดดลมเป็นอย่างไร มาเริ่มกันที่ทิศทางแดดก่อนครับ ทิศทางแดดนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยจะโคจรอ้อมไปทางทิศใต้ นานอยู่ประมาณสัก แปด เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนเมษายน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะอ้อมไปทางทิศเหนือนะครับ เล็กน้อยประมาณสักสี่เดือนนะ เป็นช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมทำให้ทิศใต้เนี่ยเป็นทิศทางที่ได้รับปริมาณแสงแดดมากที่สุด แต่ทิศที่ร้อนที่สุดก็คือทิศตะวันตกนั่นเอง เพราะว่าได้รับแสงแดดโดยตรงในช่วงยามบ่ายนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูทิศทางของลมและก็ฝนกันบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมอยู่ สอง ทิศทาง โดยทิศทางตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเป็นทิศทางที่มีฝนสาดเข้าบ้านมากที่สุด เพราะเป็นฤดูฝนเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ฤดูฝนนะครับเราจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคม แล้วก็ทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งก่อนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคม แล้วก็สิ้นสุดในเดือนตุลาคม ยกเว้นทางภาคใต้นะครับที่จะมีฝนตกชุกตลอดจนถึงปลายปีสำหรับช่วงกลางเดือนตุลาจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ประเทศไทยเองก็จะได้รับอิทธิพลจากอากาศหนาว แล้วก็เป็นอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งจะพัดพามวลอากาศเย็นจากทางไซบีเรียจากทางประเทศจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดลง รวมถึงในภาคกลางนะครับก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลงบ้างเป็นบางวันนะครับ อันนี้มากน้อยขึ้นอยู่กับมวลอากาศเย็นแล้วก็อิทธิพลจากลมที่พัดผ่านมาจากทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นเอง สำหรับช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ลมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จนถึงเดือนตุลาคม ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดพาความชื้น พัดพาฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดฝนตกชุกในช่วงนั้นมีลมกรรโชกแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านของเราก็จะรับอิทธิพลในส่วนของลมมรสุมเนี่ยสองทิศทางคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง คราวนี้เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าเราได้รับอิทธิพลจากเรื่องของแสงแดดที่ขึ้นมาทางทิศตะวันออก คล้อยมาทางทิศใต้และไปตกในทิศตะวันตก รวมถึงอิทธิพลจากลมมรสุมต่างๆ ซึ่งซึ่งเป็นลมเย็นนะครับ ก็จะได้ลมเย็น มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ฝนและความชื้นก็จะได้รับ ในส่วนอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราทราบทิศทางต่างๆ เราทราบแดดลมฝนแล้วเนี่ย เราก็นำความรู้ต่างๆนะครับมาจัดในส่วนของผังบ้าน ว่าห้องไหนควรจะได้รับประโยชน์ ควรจะดึงประโยชน์จากลมแดดฝนมาใช้แบบไหนได้บ้าง เพียงเท่านี้แหละครับ บ้านของเราก็จะเป็นการจัดวางผังที่เรียกว่าจัดถูกต้องเหมาะสมเป็นที่รักของลมแดดฝนนะฮะทำให้บ้านของเรานั้นสงบร่มเย็นนั่นเอง เรามาเริ่มมาที่ห้องนอนก่อนเลยนะครับ ห้องนอนเนี่ยถ้าสามารถจัดผังแล้วก็วางไว้ในทิศเหนือได้เนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสมเนื่องจากว่าห้องนอนที่อยู่ทางทิศเหนือจะได้รับอิทธิพลจากแสงแดดอ่อนๆในยามเช้า รวมถึงจะได้รับลมเย็นๆนะครับในช่วงที่เป็นฤดูหนาว ซึ่งการที่เขาได้รับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลจากดวงอาทิตย์น้อยทำให้ปริมาณความร้อนที่สะสมอยู่ในห้องเนี่ยน้อยตามไปด้วย พูดง่ายๆว่าเมื่อตกถึงตอนกลางคืน ห้องนอนที่อยู่ทางทิศเหนือ จะมีการสะสมความร้อนน้อย แอร์ทำงานน้อยลง เรานอนหลับสบายมากขึ้น ห้องนี้จึงเหมาะสมสำหรับการใช้ในการทำห้องนอนแล้วก็พักผ่อนนั่นเอง ใครที่กำลัง work from home อยู่นะครับ แล้วก็จะจัดในส่วนห้องทำงานเนี่ย ก็สามารถที่จะจัดวางห้องทำงานในตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อจะได้รับในส่วนของแสงแดดในยามเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยแสงแดดก็ไม่สาดส่องเข้ามานะทำให้เราสามารถนั่งทำงานได้ตลอดทั้งวัน ก็เรียกได้ว่าทำงานสบายๆตลอดทั้งวันรวมถึงประหยัดค่าแอร์ด้วยนะครับ ในการใช้ห้องทำงานในช่วงบ่าย ห้องต่อมานะครับเป็นห้องรับแขกแล้วก็เป็นห้องรับประทานอาหาร ถ้าเราสามารถวางผังห้องนี้ไว้ได้ในทิศทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะได้รับอิทธิพลของลมนะครับ ซึ่งเขาจะมีลมพัดพาเข้ามาตลอดทั้งวัน ทำให้สองห้องนี้เนี่ยมีอากาศถ่ายเทดีนะครับ แล้วก็ได้รับลมเย็นตลอดทั้งวัน ซึ่งก็เป็นทิศทางที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ได้รับปริมาณของแสงแดดเนี่ยไม่แรงจนเกินไปในช่วงบ่ายด้วยสำหรับทางเดินแล้วก็สวน ถ้าสามารถวางผังไว้ได้ในทิศทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่เหล่านี้นะครับก็จะช่วยนำพาลมที่พัดผ่านสวนให้เข้ามาภายในบ้านของเราเนี่ยก็กลายเป็นลมเย็น มีความเย็นสดชื่น แล้วที่สำคัญเขาสามารถกรองแสงสะท้อนที่เกิดจากแสงอาทิตย์ที่คล้อยมาทางทิศใต้เนี่ยก่อนที่จะเข้ามาภายในบ้านของเราได้อีกด้วยสำหรับที่จอดรถนะครับแล้วก็ที่เก็บของเนี่ยถ้าสามารถวางผังไว้ในตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมเลยนะครับ เนื่องจากว่าการที่มีโรงรถหรือว่าที่เก็บของไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาจะช่วยบดบังในส่วนของเรื่องแสงแดดที่ร้อนแรงในช่วงบ่าย รวมถึงเขาจะช่วยบดบังในส่วนของมรสุมที่พัดผ่านเข้ามาคือฝนนะครับ ความชื้นต่างๆที่พัดผ่านเข้ามาใน ในช่วงฤดูฝนเนี่ย ตัวพื้นที่ที่เป็นโรงจอดรถเนี่ยก็จะช่วยกำบังไว้ทำให้ตัวผนังบ้านของเราหรือว่าตัวบ้านเนี่ยได้รับอิทธิพลจากความชื้นจากฝนเนี่ยน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เราวางตำแหน่งโรงรถไว้บริเวณนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องทำการถ่ายเทอากาศให้ดี เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของฝุ่นเรื่องของควันที่อาจจะไปเกาะในส่วนของห้องเก็บของต่างๆ เกาะในส่วนของผนังหรือว่าเข้ามาภายในบ้านของเราได้ รวมถึงถ้าสามารถที่จะทำเป็นหลังคาที่สามารถกันแดดกันฝนได้ยื่นออกไปสักนิดหนึ่งหรือเป็นกันสาดเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ลดปริมาณเรื่องของความร้อนที่จะเข้าสู่บ้านโดยตรง แล้วก็ลดในส่วนของ ฝนหรือความชื้นต่างๆเนี่ยให้สาดเข้ามาภายในบ้านของเราน้อยลงได้อีกด้วยสำหรับตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือห้องครัวห้องน้ำและก็ลานซักล้างตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางผังนะครับคือทิศตะวันตกการที่วางไว้ในทิศตะวันตกเนี่ยเขาจะได้รับในส่วนของแสงแดดแล้วก็ความร้อนแสงแดดและความร้อนช่วยในการฆ่าเชื้อโรคต่างๆช่วยลดกลิ่นอับต่างๆรวมถึงลดปริมาณความชื้นที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยแห้งดีนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป็นลานซักล้างที่อยู่ในพื้นที่ทิศตะวันตกเนี่ยการที่เราจะนำในส่วนของเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าไปวางไว้บริเวณนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มกันสาดเพื่อป้องกันนะครับในส่วนของฝนป้องกันในส่วนของความร้อน ให้เข้ามาปะทะในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเชื้อไฟฟ้าได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการวางผังบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าเราใช้ประโยชน์จากแสงแดดใช้ประโยชน์จากลมใช้ประโยชน์จากในส่วนของฝนต่างๆที่เข้ามาในแต่ละทิศทางประยุกต์ใช้นำห้องไปวางได้อย่างเหมาะสมถ้าจุดไหนที่ฝนมากเกินไปร้อนเกินไปก็เพิ่มเติมในส่วนของกันสาดเพิ่มเข้าไปเพื่อลดปริมาณฝนเพื่อลดปริมาณความชื้นเพื่อลดปริมาณความร้อนที่จะเข้าบ้าน เพียงเท่านี้นะครับบ้านของเราก็เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับแดดกับลมกับฝนแล้วแต่หลายๆท่านสงสัยนะครับว่าเอ๊ะดูจากผังแล้วเนี่ยหน้าบ้านต้องหันไปทางทิศใต้หลังบ้านต้องอิงไปทางทิศเหนืออย่างเดียวหรือไม่จริงๆไม่จำเป็นนะครับการที่เราจะหันหน้าบ้านไปทางทิศไหนก็ตามเนี่ย เราก็ต้องดูทิศทางของลมแดดฝนอยู่ดีครับ ถ้ามีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งที่นำเสนอไปนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทิศทางของห้องต่างๆให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมสอดคล้องกับอุณหภูมิสอดคล้องกับแดดฝนเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะจัดผังบ้านเนี่ยให้ถูกต้องเหมาะสมได้ทุกทิศทุกทางรวมถึงถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆนะครับเรียกได้ว่าไม่สามารถจัดบริเวณที่ทิศตะวันตกเป็นในส่วนของห้องน้ำได้แต่ต้องมีห้องนอนไปอยู่ทางทิศตะวันตก เราปรับสภาพแวดล้อมไม่ได้แต่เราสามารถที่จะปรับในส่วนของบ้านของเรา ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ ถ้าร้อนเกินไปก็เพิ่มกันสาดเพิ่มในส่วนของฉนวนกันความร้อนเข้าไปในบริเวณของผนังติดฟิล์มกรองแสงเข้าไป จากห้องนอนร้อนๆนะครับก็จะกลับกลายเป็นห้องนอนที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมขึ้นมา อันนี้ก็สามารถที่จะดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขได้ พูดง่ายๆว่าการปรับตัวเองการปรับที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม อันนี้เป็นการเกื้อหนุนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้บ้านของเรานั้นอยู่ได้อย่างร่มเย็น แล้วก็ทำให้สมาชิกภายในบ้านนะครับอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขนั่นเอง ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังจะสร้างบ้านใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนบ้านแล้วก็วางผังบ้านสำหรับห้องต่างๆให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมโอจากช่อง Living Something ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ